วันนี้เรามาทำขนมหวาน ทำขนมหวานอะไรนะ อ่า แกงบวชค่ะ แกงบวช เผือกค่ะ เผือก มีน้ำตาล มีกะทิ มีเกลือ เดี๋ยวจะมาปอกเผือกกันนะคะ ปอกเผือกนี้เราก็ต้องปอกแบบ นี่นะคะ นี่เราก็จะปอกเผือก ปอกให้แบบ ไอตัวสีม่วงๆนี่เขาออกให้หมดเลยนะคะ เขาจะได้ไม่คัน มันจะเป็นสีม่วงๆเนี่ยเราต้องออกให้หมดเลย เวลาเราล้างเราก็จะไม่คันนะคะ ปอกแห้งๆก่อน เราไม่ต้องเสียดายนะคะ นี่เราออกให้หมดเลย สีม่วงๆเนี่ยเราถ้าเกิดว่าเราเอาสีม่วงออกไม่หมด เวลาเราล้างเราจะคัน เราก็ต้องเอาออกให้เขาหมด ขอ ปอกเบือกปอกเผือกจังไงไม่ให้คัน ก็ปอกแบบอย่างเงี้ย เอาม่วงนี่ออกให้หมด ปอกแบบแห้งๆนะ เพิ่งไปอย่าเพิ่งไปล้างน้ำ นี่ เราซื้อเผือกมา เผือกนี้ก็กิโลละเก้าสิบเลยนะ เราจะมาทำแกงบวช เผือกเขาจะแพง ช่วงหน้านี้ก็ไม่ใช่หน้าเผือกด้วย นี่เห็นไหมคะ เราค่อยๆปอก หนึ่งหัวแล้วก็จะแกง ทำแกงบวชค่ะแกงบวชเผือก ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายนะคะว่า ไอ้สีม่วงๆเนี้ยมันเวลาเราล้างเราทำให้เราคัน เราต้องปอกออกให้เขา หมด นี่ เห็นไหมคะ เคล็ดลับ ปอกเผือกไม่ให้คัน ก็เราไปล้างเราก็จะไม่คัน เรามาทำขนมแล้วก็มีเคล็ดลับดี นี่นะคะ แล้วเราก็จะไปล้าง ใส่กำลังกับ นี่เราปอกเสร็จแล้ว ก็ อันนี้ก็จะปอกเผือกปอกเผือกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาหั่น หั่นให้มันเป็นชิ้นค่ะ เพราะว่าเผือกเขาหัวใหญ่ นี่ค่ะ แล้วก็หั่นก่อน นี่นะคะ เราหั่นอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาไปแกงบวช แล้วเราค่อยไปล้างนะคะ หั่นแห้งๆก่อน นี่ เอาคำเล็กคำใหญ่แล้วก็หั่น หั่นตามใจเราชอบ ค่ะ พอคำ นี่นะคะ หั่นให้พอคำ คำเล็กคำใหญ่ ตามที่เราชอบ หัวหนึ่งก็ได้ตั้งเยอะ อืม นี่ ค่ะ นี่เราก็จะหั่น นะคะ ใส่กำมัง นี่เขาจะไม่คันเลยนะ เพราะถ้าเกิดว่าไม่เอาสิบ ไม่เอาเปลือกสีม่วงๆอย่างเงี้ย ติดอย่างเงี้ยออก เขาจะคันมาก นี่เขาจะไม่คันเลยนะ แล้วก็หั่นแห้งๆก่อน แล้วค่อยไปล้าง ล้างแล้วก็ไปแช่ หั่นเสร็จแล้ว เผือกหัวหนึ่ง ให้เต็มกำมังเลยค่ะ ดูดูดู นี่เดี๋ยวเราก็จะไปล้างกัน จะมาล้างเผือกกันค่ะ ล้างใส่ ใส่เกลือหน่อย ล้างด้วยเกลือ ล้างเกลือ ล้างด้วยเกลือนะคะ เทน้ำออก เอาเกลือลงไปอีก ล้างด้วยน้ำเกลือ เขาจะว่าเขาจะได้ไม่เหนียว เกลือเผือกเขาจะได้แบบ ไม่มียางเผือก เราไม่มีคันนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเกลือ แล้วก็มาแช่ด้วยน้ำปูนค่ะ แช่น้ำปูนนะคะ แช่น้ำปูนนิดนึง นี่แช่น้ำปูนลงไป นี่ก็จะนี่ก็จะเป็นปูนกินหมากนี่แหละ แล้วก็มาแช่ เผือกเขาจะได้แบบ แช่น้ำปูนหน่อย มาแช่น้ำปูนนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียม ไปเตรียมหม้อทำ แกงบวชเผือกกันนะคะ ปูนเสร็จแล้วเราก็ล้าง เตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วเราล้างแบบนี้มันจะไม่คันเลยนะพี่ๆเพื่อนๆ เวลาปอกเผือก เอาที่เขาที่เป็นสีม่วงๆออกให้หมด ปอกแห้งๆก่อน หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ไปล้าง ล้างด้วยเกลือค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย แล้วเราจะไม่คันเลยนะคะ เราจะเอาไปทำขนมทำอะไรอย่างอื่นได้โดยที่ไม่คันเลย ลองทำกันดูนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เคล็ดลับดีๆ เรามีเคล็ดลับดีๆมาบอกพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปทำขนม เดี๋ยวเราจะไปทำแกงบวชเผือกค่ะ เคล็ดลับดีๆมาบอกพี่ๆเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ นี่แล้วก็ ต้มน้ำให้เดือดแล้วนะคะ แล้วก็เผือกลงไปค่ะ เผือกลงไปที่เราเตรียม เอาเผือกลงไป ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เราทำแกงบวชแบบน้ำไม่ต้องเยอะ แกงบวชน้ำตกไป ก็โรยเกลือลงไป เกลือนะคะโรยเกลือใส่น้ำตาลลงไปค่ะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ อันนี้เขาจะเป็นน้ำตาลมะพร้าว เป็นก้อนใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ เรียกว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะน้ำตาล พอให้เขาเผือกกับน้ำตาลมะพร้าว ละลาย น้ำตาลทรายแดงลงไปนิดนึง ให้เผือกเขาเริ่มสุก รอสักครู่นะคะ แกงบวชเผือก นี่เขามีฟองเราก็ต้องช้อนฟองเขาออก เราต้องช้อนฟองออกนะคะ ฟองขึ้นมา เราช้อนฟองออกเลย จะเลาะช้อนฟองแล้วเลาะ ช้อนออกเลยค่ะ เผือกเขาก็จะเริ่มสุก พี่ๆเพื่อนๆแกงบวชเผือกง่ายๆทำทานเองที่บ้าน ทานได้ทั้งครอบครัว ถ้าเกิดวันหยุดอ่ะ วันหยุดนี่ทำทำ หม้อเดียวนี้ก็คือทานได้ทั้งครอบครัว ทำขนมหวานหม้อเดียว นี่เผือกหัวเดียวนะคะเนี่ยดูสิ ได้เยอะขนาดนี้ พี่ๆเพื่อนๆ รอให้เผือกสุก แต่ว่าต้องค่อยๆค่อยช้อนฟองฟองที่เขาขึ้นมา ช้อนออกเลยไม่ต้องเก็บไว้ นี่เราใส่น้ำตาลใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เหลือกะทิ กะทิเราใส่ทีหลัง เอาใส่ทีหลัง อันพี่เอาส้มไหมคะเนี่ย โอเคงั้นรอแกงบดอุ้ยหอมจังเลย หอมเผือกจังเลย กะทิโรยลงไปค่ะ เราไม่ต้องใส่เยอะ เราไว้ใส่ตอนใส่ถ้วย หอมเผือกจังเลยนี่ค่ะ เผือก อือหือ อร่อย นี่เผือกเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ แกงบวชของเราเริ่มสุกแล้ว แล้วก็เตรียมจาน เตรียมจานค่ะ เขาสุกยัง ต้องดูว่าเผือกสุกหรือยัง ชิมก่อน ชิมก่อนนะคะ ปิดไฟนะคะ ปิดไฟ ก่อน ลองลงไป แกงบวชน้ำคลุกคลิก ตักค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ จานนะคะ เดี๋ยวฮะเราเสิร์ฟใส่จานแล้วนะ ตักเสิร์ฟนะคะ ตักเสิร์ฟใส่จานแล้วนะ อืม เราต้องทำยังไง ขนมตะโก้ค่ะ สาคูค่ะตะโก้สาคู นี่นะคะ โอ้ย นี่ตะโก้สาคู คือตะโก้สาคูมานะคะ ขนมหวานของเรา เช็ดก่อนเช็ดจานจานเขาเลอะ เอาก็โรยด้วย ขนมหวาน แกงบวชค่ะ นี่เห็นไหมคะพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแหละ นี่ค่ะแกงบวชของเรา พร้อมเสิร์ฟนะคะ แกงบวชเผือก บวชเผือกตะโก้ อืม